สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับมื้อนี้ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับมื้อนี้หลังจากที่ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนฮอดตอนนี้แหละครับภารกิจ หลายอย่างพอสมควรแต่ว่าตอนนี้นะครับพอดี ก็เวลา ค่ำๆนะครับอยู่สถานที่ตรงนี้ครับ บ้าน ป๋าอำนาจนามวงศาพี่ไส้ ซึ่ง เป็นวันพักผ่อนวันผ่อนคลายนะครับที่ทั้ง ครอบครัวและก็ ผู้ใหญ่บ้านกับพี่ไส้ก็ได้มา โซเลมาได้ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานในหลายวันที่ผ่านมามื้อนี้นะครับพอดีมีเมนูเด็ด อยู่บ้านป๋าอำนาจสิพาพี่น้องมา เฮ็ดเมนู สูตรของผู้ใหญ่บ้านครับ ตามมาครับ นี่ครับเมนูเด็ดผู้ใหญ่บ้านครับตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบกำลังฟักได้ นะครับไป 2-3 จานแล้วนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้ก็คงจะเตรียม ฟักต่ออีกยกนึงครับ เมนู ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นผ้าครับ พอดี เห็น ปลามี กระดูกหรือกลางไหลเข้ากันเลยข้ามขั้นตอนไปเป็นลาบครับต้องฟักให้กระดูกแหลก บ่ต้องห่วงครับรสชาติ
โอ้ยบักจอยไหม
หลังจากเสร็จมองนี้เราจะพาไปประกอบอาหารครับ รับประกัน สูตรพยาบาลสายจวดบ่ต้องห่วงครับ
บ่ได้กินบ่
แซ่บเสด็จ
พอไหน บ่มีให้กินบ่
<laughs>
มีจอบเป้าจักใบบ่
แก้วเหล้าขาวอยู่นั่นเนี่ยกับขวดเหล้าหรือจะเอาเบียร์
นี่เฮ็ดอีหยังนี่
นี่เนี่ยมันอยู่นี่อยู่
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ
พ่อใหญ่เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
นี่คือ ได้แล้วครับนี่คือ
โอ้ยว่ามันซื้อน้ำแข็งมาแม่นเลย
เอาเขาเทมาส่งติ
โอ้
เห็ดลาบครับนี่คือเรา
นี่
ไหน
ฟักเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแต่สิไปประกอบเป็น
เดลิเวอรี่เนาะ
โอ้ย
อาหารนะครับเฮ็ดให้สุกครับอันนี้เมนูสุก
โอ้ยนี่หลายกว่าตลาดพุ่นน่ะ
ลาบปลากระโฮสูตรพยาบาลครับ ตามมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันครับ ครับ ตอนนี้เตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ได้แล้วครับเนื้อปลา อุปกรณ์ต่างๆนะครับผักเครื่องปรุงต่างๆกำลังสิเตรียมความพร้อมไว้ครับอยู่ในครัวป๋าอำนาจครับตอนนี้ ชื่อว่าเป็นกุ๊ก
ฟังนี่กันต้มไก่ฟังนี่
ฟังนี่ป๋าอำนาจเฮ็ดหยังนี่
ต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ใส่ สูตรเด็ดของป๋าอำนาจครับนี่โอ้
น่าจังเลย
พ่อค้าเก่าครับบ่ต้องห่วงลูกแม่สุภาพ เฮ็ดอาหาร ชื่อว่า รับประกันว่า บ่แซ่บ เป็นไปบ่ได้ <laughs> หม่อมหลวงสั่งมาเอง ถ้าเป็นลูกชายคุณแม่สุภาพต้องเฮ็ดกับข้าวเป็นครับ นี่ อันนี้เมนูต้มไก่บ้านของป๋าอำนาจครับ นี่ โอ้อูมามิแต่ว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน
ครับครับครับ
หลังจาก คั่วปลากระโฮมาแล้วครับสิเฮ็ดเมนูลาบครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านนี่มีผักเตรียมเดี๋ยวสิล้างผักล้าง อุปกรณ์เตรียมมาแล้วครับตะไคร้ ข่าอ่อนครับ นี่หอมซี่หอม ผักต่างๆครับ โอ้เยอะแยะเลยนี่ถือว่าครัวแซ่บปากแดงครับนี่ พี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ ครัวแซ่บปากแดงโดยตรงแล้วครับเบิ่งข้างอาวุธเพิ่นครับมัน นี่คือออเดอร์หรือ วัตถุดิบเพิ่นที่ เตรียมส่งให้กับลูกค้า ปลาแดกแซ่บปลาแดงครับ หลังจากที่ ตำส้ม ตำกุ้งเนาะวางในหั่นโอ้แซ่บอีหลีตำกุ้งไหม
ส้มตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดแม่งแซ่บๆกินว่า เดี๋ยวพยาบาลสิพาไป ลาบปลาครับช่วงนี้ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าหน้าตาลาบปลาของสูตรพยาบาลสิออกมารสชาติใดนะพี่น้องตามมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเด้อ นะครับ ซอยผักจากแป๊บครับ เพราะว่าป๋าอำนาจก็อยากต้มไก่อยู่ ครับ นี่ครับ สูตรพยาบาลครับ ได้วัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สูตรนะครับผัดใส่น้ำมันนิดนึงครับเพราะว่ามาตราส่วน หลวงพ่อเขาเติมน้ำ นิดนึงครับ ลาบปลากระโหสูตรพยาบาลครับ เดี๋ยวสูตรก่อน เนื้อกำลังแกนครับแป๊บเดียว หมด ใส่น้ำอีกนิดนึงครับ
เห็นไหมเห็นไหมสีอ่ะ
ไม่มีน้ำ
นี่
สุกเป็นที่เรียบร้อยครับมานี่ปิดแก๊สครับมันโอ้ยเนื้อปลาสุกบ่โดนครับบ่ถึง2 นาทีนาทีกว่าก็สุกแล้วครับน้ำร้อนๆปล่อย เซาร้อนจังหน่อยครับเฮาก็สิไปเฮ็ดเป็น เมนู ผักกระเทียมไว้แล้วครับนี่ครับโอ้ นี่ครับผักเตรียมไว้แล้วมี ข่าอ่อนมีตะไคร้มีหอมซี่หอมหอมเปรย์มีทุกชนิดครับนี่หรือยอดสะระแหน่ครับ เตรียมไว้แล้วครับแล้วก็มีพริกสดซอยครับ
นี่
แป๊บเดียวครับ
แม่
นี่ โอ้ทางนี้สิเป็นต้มไก่สูตรป้านั่นครับนี่โอ้เสียบ
กำลังสิแล้วกำลังสิแล้ว
ครับต้มไก่ใส่ของดีครับ โอ้ต้มไก่ใส่หม้อ นี่ต้มไก่ใส่หม้อ
ไป กินมึงกินมึงกินมึงไง
สูตรป้านั่น
มันนัวไป
เดี๋ยว
กินมึงไง
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือ ขั้นตอนการเฮ็ดซุปก่อนครับ ขัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกัน ก่อนที่ นะครับ เฮ็ดลาบปลากระโห้ซุป เดี๋ยวซิมต้มไก่สูตรป้าอำนาจกันครับ โอ้
จางปะ
ปลา
ผ่านจ่วยเลย
โอ้รสเด็ดเลย สุดยอดเลยครับชิมอีกก่อน
จางปะได้สวย
โอ้พอดีแล้วครับพอดีแล้วพอดีแล้ว บ่ต้องเปลี่ยนแปลงรสชาติโอ้คือมาทานต้มไก่ นี่ครับฝีมือปลาอำนาจพ่อค้าเก่า พยาบาลกับพ่อค้าเก่าเลยครับนี่ มาลาบกันครับนี่ได้แล้วครับหมอวัตถุดิบ ได้แล้วหมอเอาลงนี่ โอ้ ลาบปลากระโห้สูตรพยาบาลครับ ชุดก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนครับมื้อนี้ภารกิจหลายก็ไปเฮ็ดงาน 3-4 อย่าง มาก็พอดีมาบ้านพี่ชายก็คุยปรึกษาเรื่องการเรื่องงานกันก็ พอดีมาเฮ็ด อาหารการกินครับหลายสิ่งหลายอย่างนี่มีเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วครับมีผักมี เครื่องปรุงนะครับเฮาก็สิใส่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับนี่
ใส่ข้าวคั่วตำมือดิ
ขออนุญาตโอ้จักแซ่บบ่แซ่บแล้วครับ ข้าวคั่วต้องใส่ยัก3ช้อนครับเพราะว่ามันหลาย โอ้ตำมือเองบ่นี่
แม่น
บ้านหอม
แม่เฒ่าตำ
ปาดพุ่น
บ่กินของบื้นครับกินแต่ของแม่เฒ่า
โอ้โหปวดไปนี่ พริกผงครับ
พริกป่นกับแม่เฒ่าตำเด้ แม่เฒ่าคือนี่แม่ของคุณนายนี่
แม่เฒ่าหรือเฒ่าแม่
ของเกลำพันธ์เกลำพันธ์
โอ้นี่ครับโอ้
เจ้าของแซ่บปากแดง
โอ้มีใส่แล้วครับเครื่องซ่องเลย โอ้มีใส่แล้วเอาคนจังหน่อยครับคนจังหน่อยบักนาวครับเดี๋ยวบักนาวเดี๋ยวบักนาวเดี๋ยวบักนาว
กะเพรามัน
โอ้ จักเสียบบ่เสียบครับ ครับ ครับใส่แล้วครับ ใส่วัตถุดิบ เดี๋ยวใส่บักนาวครับ มาหลายแน่เนาะครับเพราะว่าของมันหลายครับ โอ้มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านลุยครัวปลาอำนาจเลยครับ หลังบ้านปลาอำนาจ ครัวตลาดแตกเลยครับ รับประกันที่เด็ด ใส่เกลือจังน้อยครับนิดนึง ปลานี่นะ คนนะ บ่ต้องคนแห้งครับเพราะว่าปลามันสิ มุน ต้องคนไปพอดี พริกใส่แล้วครับ ผักไว้กันครับ เตรียมไว้เบิดทุกอย่างแล้วครับนี่ เตรียมไว้เบิดทุกอย่างแล้ว ลองรสชาติครับ ดูสีครับ โอ้สูตรปลากระหงเดี๋ยว บ่เปรี้ยวนิดนึงครับ เดี๋ยวใส่ความเปรี้ยวนิด
ใช่ไหม
นิดนึง
พ่อ เมื่อกี้ชาเอ็มแอบวิ่ง ไปใกล้ๆถนนคนเดียว
เรียกน้องกลับมาด้วย
กลับมาแล้ว
แม่ไป
เอ็มวิ่งไป
แบบเดียวครับเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าปริมาณอาหารหลาย ก็ให้รสเปรี้ยวนิดนึง แบบนะครับ
จะได้เนี่ยซิมไป
เดี๋ยวเราจะเติมเลยครับเติมเครื่องปรุงเลยครับ
ฮะ
นี่เติมผักเลยครับ
ได้ซิมไป
ใส่เบิดเลยครับเพราะว่าปริมาณของหลาย รับประกันคุณภาพครับโอ้รสเด็ดสูตรพยาบาลครับ น้องมั้งครับลาบปลาสูตรพยาบาล คันซีมแล้วรสชาติเลย
นะ
เดี๋
เดี๋ยวไป
ยว ช้อนชิมครับ เอา
มึง
ขาดนัว
จางขาดนัว
เอาเรื่องตัวนี้
นี่เดียวโอ้ย
ลืมใส่
นี่
โอ้ยให้ไรครับสูตรเด็ดโอ้ยนี่ครับ
เออ
อาหารขันแซ่บอีสานมันต้องมีสูตรเด็ดครับ
ปลาแดกปลาแดก
ย่อน้ำปลาแดกเขาเอิ้น
เออ
ย่อน้ำปลาแดกปลาร้าสูตรเด็ดครับ
ปลาแดก
แซ่บปลาแดง เจ้าของแบรนด์มาเอง นี่ครับ โอ้ยรับประกันว่านัวแล้วก็แซ่บครับใส่นิดนึง ปลาตัวว่าลืมเอา รับประกันว่าแซ่บแน่นอนครับ ลาบปลากระโหสูตรพยาบาลครับ โอ้ยลืมขึ้นพ่อปลาร้าแซ่บปากแดงครับ นี่พี่น้อง โอ้ยบ่ต้องชิมอีกเลยครับ บ่ต้องชิมอีกเลยแซ่บแท้ โรยด้วยผัก นี่ครับหน้าตาลาบปลากระโหสูตรพยาบาลครับมากินน้ำกันพี่น้องครับผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับลาบปลากระโหสูตรพยาบาลสายจวดครับ นี่ครับเบิ้งหน้าตาครับ รับประกันว่า กินแล้ว คิดฮอดพยาบาลแน่นอนครับ ลาบปลากระโห สูตรใส่ปลาร้าแซ่บปากแดง ตามมาครับไปกินน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้ตอนนี้กสิพาพี่น้องมาเบิ้ง
มาเลยมาเลย
บรรยากาศในการ กินข้าวแลงน้ำกันครับนี่ครับลาบปลาสูตร
มือแรกเลยมานั่งนี่
ปลากระโหสูตรพยาบาลครับ
ได้
ต้มไก่บ้านสูตรปลาอำนาจครับมื้อนี้กับพี่น้องกับญาติ
ไม่ยังอีก
ยกสุดขั่วไก่พร้อม
หลายๆคนอันนี้น้องไส้ โอ้ทีมงาน
มันเบิดเลยไหม
น้ องพบครับน้องพบ ถือว่าเป็น น้องนุ่ง
ว่าเนี่ยเบียร์เนี่ยมันเปลียงปริมาณ
อยู่หมู่บ้านข้างเคียงกันครับ
ไงแกงต่ำ
นี่บ่แม่นธรรมดาครับ
ลูกท่านสอบต
ลูกไส้ท่านสอบตสมพงษ์คำแพง
แมนครับแมนแมน้แมนแมน
โอ ยหมู่ที่ 13เก่งทุกอย่างครับบ่ว่าจะเป็น sound engineer หรือ lighting เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ทางพี่
ยกสุดครับ
ก๋วยเตี๋ยวยกสดโอ้ยเมนูเด็ด
ครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ญาติทางแม่เนาะ
คั่วไก่
ญาติทางแม่ อันนี้ครับญาติทางแม่สุภาพน้องไส้ละน้องไส้ร่องแม่สุภาพ ทางพุ่นก็สิเป็น นะครับ ญาติ
ลาบปลาเด้อแซ่บ
พี่น้องครับ
เด้อกินลาบปลา
ๆมึงเด้อ
ต้มไก่
โอ้ไข่มดแดงเอามามื้อนี้ไข่มดแดงจวด
ทุกอย่างครับ
ไข่มดแดงนวสครับ
ไอ้ตรง
พี่น้องทางพอบ่เลยครับนี่
ตัวเตียนนั่งไก่
ปาอำนาจครับเฮ็ดเมนูเด็ดให้ครับ
คุณแม่ก็อยู่ตรงนี้ ลุกขึ้นมา
พี่น้องกินมื้อนี้ถือว่าเป็นวันผ่อนคลายครับ
เออ เออโอ้ย
มีอาหารการกิน
นั่นไปหานั่งเก้าอี้ลุกขึ้นมา
ลาบปลากระโห้ครับต้มไก่ครับสูตรเด็ด
มีตำแหน่งไหมบ่มีตำแหน่งเออโอ้ตายแล้วบ่แม่นอีกเครื่องชั่วโมงเอารถมาใส่
ทางพุ่นก็จะเป็น พี่น้องทางแม่ รับเหมาก่อสร้างขอนแก่นครับเสียสุข <laughs> พี่น้องอยากสร้างบ้านสร้างโกดังสร้าง ได้เบิดครับนี่
ปูนขนาด
บอสใหญ่บอสใหญ่
คนมักสร้าง บอดสร้างระดับขอนแก่นกันครับนี่ผู้หนึ่งเสียสุขขอนแก่น <laughs> รับเหมาก่อสร้าง โอ้ ขอบคุณพี่น้องนะครับเมื่อนี้ที่ชมคลิปนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศ
เอาได้ทุกอย่างแต่ว่าห้ามยืมเงิน
ของการ <laughs> กินอาหารรอบแลง
เส้นได้
แม่มึงไง
ลาบปลากระโห้สูตรพยาบาลกับต้มไก่บ้านสูตรปาอำนาจครับ
เนาะ
มากินน้ำกันครับ นี่จึงได้เวลา
บ้านคน
บรรยากาศตอนนี้ครับ
กดไลค์กดแชร์ผู้ใหญ่บ้านเด้อครับเด้อ
สิได้เวลา ป้าสุดยอดครับสุดยอดเลย คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้เนาะ แสดงว่าที่ตามตลอดนี่
ป้าดโต
FC
พี่น้องกันเนาะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขามาต้มโอ้ยกูปวดตุ้มตุ้ม